นิยายเสียงเรื่อง เทวิกาที่แปลว่าเทพธิดา บทที่ 24 คุณเมขลา คุณเมคินคะ คุณฟังฉันอยู่หรือเปล่าคะ เทวิกาปล่อยมือจากเขา แล้วนั่งนิ่งๆ จ้องหน้ารอฟังว่าเขาจะพูดอะไร ฉันจะเชื่อเธอได้ยังไง ว่าที่เธอพูดมาเป็นเรื่องจริง เมคินใจเต้นแรง ตื่นเต้นกับเรื่องที่ได้ยินได้ฟัง จริงค่ะ จริงที่สุดเลย ฉันไม่ได้โกหก คุณไปกับฉันไหมคะ ไปกันตอนนี้เลย ฉันเป็นห่วงท่าน เพราะตอนนี้ท่านรู้สึกตัวแล้ว ฉันกลัวว่าท่านจะกลัวกับสภาพแวดล้อมรอบๆบ้าน ไปนะคะ คุณรู้ไหมว่าฉันอึดอัดมาก ยิ่งรู้ว่าคุณท่านเริ่มรู้สึกตัว แต่ฉันบอกใครไม่ได้ ไม่กล้าบอก กลัวคุณด้วย ไปค่ะ ลุกเถอะ เทวิการีบลุกขึ้น ดึงแขนเขา หยิบโทรศัพท์ ไม่ลืมที่จะหยิบปืนพกสั้นของตัวเองไปด้วย ไปค่ะ รีบไปเถอะ เทวิกาเดินนำหน้า ดึงแขนเขาให้ตามหลังมา เธอพาเขาเดินลัดเลาะไปยังบ้านบนเนินท้ายสวนนั่นอย่างคล่องแคล่ว ลืมไปเลยว่าตัวเองจับแขนเมคินไว้ตลอดเวลา แต่ก็ไม่ได้สังเกตว่าเขาก็เดินตามเธอมาอย่างว่าง่าย ในใจเธอตอนนี้อยากไปถึงบ้านท้ายสวนเร็วๆ ทำไมต้องเข้าด้านหลัง ก็ฉันไม่มีกุญแจข้างหน้านี่คะ ตอนที่ฉันมาครั้งแรก ฉันตามป้าน้อยมา ป้าน้อยเข้าข้างหน้า ส่วนฉันเข้าข้างหลัง บังเอิญว่าประตูหลังมันผุ ล็อกกลอนไม่ได้ ฉันเลยเข้าทางนี้ เวลากลับบ้านก็เอาไม้ดันไว้ค่ะ เมคินมองเทวิกาทำทุกอย่างดูคล่องแคล่วมาก ช่างเป็นคนที่ไม่กลัวอะไรเลย เขาใจเต้น ผู้หญิงคนนี้กล้าจริงๆ เข้ามาค่ะ ค่อยๆนะคะ เมคินกวาดสายตาไปรอบบ้าน กี่วันแล้วที่เขาไม่ได้มาเยี่ยมแม่ พื้นในบ้านสะอาด ไม่มีกลิ่นฉุนเหมือนที่เข้ามาทุกครั้ง ทุกอย่างดูเรียบร้อย พัดลมเพดานเปิดเบาๆ อากาศเย็น เสียงนกกลางคืน เสียงแมลงกลางคืน ร้องตลอดเวลา บวกกับเสียงลมพัดใบไม้ สำหรับคนธรรมดาและถ้าขวัญอ่อนด้วยแล้ว มีหลอนแน่ๆ ภาพตรงหน้าคือเตียงไม้สักขนาดใหญ่6 นิ้ว มีเสาทั้ง4มุมต่อขึ้นไป สำหรับใช้กางมุ้งหลังใหญ่ มุ้งสีหม่นกลิ่นสะอาด ทุกอย่างในบ้านนี้สะอาดทั้งหมด ขนาดเข้ามากลางคืนยังรู้สึกได้ เทวิกายังไม่ยอมปล่อยมือเขา คุณป้าคะ วิกามาเยี่ยมอีกรอบค่ะ หลับแล้วหรือยังคะ คุณป้าคะ หญิงสาวปล่อยมือเมคินเดินเข้าไปหาคนที่นอนอยู่บนเตียง ภาพที่เมคินเห็นตรงหน้าคือ คุณเมขลา แม่ของเขานอนอยู่บนเตียงที่มีมุ้งสะอาดคลุมอยู่ คุณเมขลาค่อยๆลุกขึ้นนั่ง เทวิกาเข้าไปดึงชายมุ้งขึ้นไปพาดไว้ด้านบน เสียงโซ่กระทบกันเมื่อคนบนเตียงขยับตัว ทำให้เมคินหดหูใจ เทวิกาหันกลับมามองคนที่ยืนนิ่ง ไม่ห่างจากเธอมากนัก หญิงสาวเดินเข้ามาจูงมือชายหนุ่มเข้าไปใกล้ๆเตียง เทวิกานั่งลงที่พื้น เงยหน้าคุยกับคุณเมขลา คุณป้าคะ คุณเมคินมาหาคุณป้าค่ะ เมคินคุกเข่าลงนั่งข้างๆเทวิกา เขาก้มลงกราบที่เท้าของหญิงชราผู้เป็นแม่ และก้มหน้าอยู่อย่างนั้น นิ่งและนาน เทวิกามองภาพตรงหน้า คุณเมขลาไม่ได้มีอาการตื่นเต้นอะไรเลย ท่าที่ก้มตัวลงแล้วใช้มือลูบหัวของเมคินเบาๆ แค่นั้นแหละ เมคินเงยหน้าขึ้นโผล่เข้ากอดคุณเมขลา เธอเห็นน้ำตาของหญิงชราไหล แม่ครับ ผมขอโทษนะครับ ที่ละเลยแม่ ปล่อยให้แม่อยู่เพียงลำพัง ผมไม่กล้า ผมขี้ขลาด ไม่มีความเป็นลูกผู้ชายเลย แม่คนเดียวยังดูแลไม่ได้ ผมเลว ผมทำแต่งาน เห็นแก่ตัว จมอยู่แต่กับอดีต ไม่ได้คิดถึงแม่ผู้ให้กำเนิด ผมขอโทษนะครับแม่ เมคิน ไม่ต้องพูดแล้วลูก อย่าโทษตัวเอง มันเป็นความผิดของแม่ด้วยส่วนหนึ่ง ไม่ต้องคิดอะไรแล้ว เรามาเริ่มกันใหม่นะลูก เมคินยังคงกอดคุณเมขลาอยู่อย่างนั้น เทวิการู้ว่าเขาร้องไห้ เข้าใจความรู้สึกของเขาตอนนี้ เทวิกาโทรหาคุณหมอเดี๋ยวนี้เลย เอาโทรศัพท์ฉันโทรไป พรุ่งนี้เชิญคุณหมอที่บ้านฉัน โทรบอกป้าน้อย คนที่บ้านด้วย เตรียมทำความสะอาดห้องแม่ฉัน ให้ทิมเอารถเข้ามารับแม่ฉันที่นี่ ตอนนี้เลย เปิดประตูหน้าบ้านด้วย แม่ครับ กลับบ้านเรานะครับ เมคินล้วงกระเป๋ากางเกง หยิบกุญแจทั้งหมดให้เทวิกา หญิงสาวรับมา ไขแม่กุญแจที่คล้องกับขาคุณเมขลาออกทันที เธอทำสำเร็จ นี่เป็นสิ่งที่เธอต้องการมากที่สุด คืนอิสรภาพให้กับคุณเมขลา แม่ครับ ผมขอโทษ เมคินประคองสองเท้าของคุณเมขลาขึ้นมาวางไว้บนตักของเขา จับและลูบอยู่อย่างนั้น แม่บอกแล้วไงว่าไม่ต้องพูดแล้ว เรามาเริ่มต้นกันใหม่นะลูกนะ คุณเมขลาดึงตัวของเมคิน ขึ้นมา ให้นั่งบนเตียงด้วยกัน เทวิกาปล่อยให้สองแม่ลูกคุยกัน เธอเปิดพัดลมเพดานให้แรงขึ้นเพื่อไล่แมลง และไขกุญแจกรงเหล็กหน้าบ้าน เพื่อออกไปเปิดประตูด้านหน้าอีกที เปิดไฟรอบบ้านทุกดวงเพื่อให้สว่าง จากนั้นก็ถอยไปนั่งที่เก้าอี้ติดกับหน้าต่าง ปล่อยให้สองแม่ลูกได้คุยกันส่วนตัว เป็นภาพที่สวยงามมากๆ เทวิกาน้ำตาซึม คิดถึงแม่ขึ้นมาทันที คุณเมคินคะ รถมาแล้วค่ะ เทวิกาปลดแม่กุญแจที่อยู่กับโซ่ไปล็อกประตูหลังบ้าน เก็บโซ่กองไว้กับต้นเสา แล้วเข้าไปช่วยเมคินประคองคุณเมขลา ทิมขับรถมาจอดหน้าบ้านพอดี เทวิกาปิดพัดลมปิดไฟในบ้าน เหลือไว้แค่รอบนอกบ้าน เมคินอุ้มคุณเมขลาไปขึ้นรถ หญิงสาวล็อกประตูด้านหน้า แล้ววิ่งตามไปขึ้นรถ เมคินนั่งด้านหลังโอบกอดคุณเมขลาไว้ เทวิกานั่งหน้าคู่กับทิม เธอเพิ่งสังเกตว่า ฝั่งด้านหน้าบ้านเป็นถนนทอดยาวเข้าไปในไร่ ทิมเหมือนขับรถวนรอบไร่ ไม่นานก็โผล่ที่หน้าบ้านไม้หลังใหญ่ ป้าน้อยระพียืนรออยู่แล้ว คุณท่านคะ ป้าน้อยถลาวิ่งเข้าไปหาคุณเมขลาทันที เสียงร้องไห้ระงมทั้งระพีป้าน้อย ต่างก็ร้องไห้ออกมาด้วยความดีใจ น้อยไม่ต้องร้องไห้ ไว้ไปคุยกันบนบ้าน เป็นยังไงบ้างระพี ทิม สบายดีนะ หญิงชราทักทายทุกคน ทั้งสามคนยืนมองหน้ากัน งงกับสิ่งที่เห็นที่รู้ ป้าน้อยเดินนำหน้าทุกคน ขึ้นไปบนชั้นสองของบ้าน ตรงไปที่ห้องฝั่งขวามือของบ้าน ฝั่งซ้ายจะเป็นห้องของเมคิน คั่นด้วยห้องทำงานของเขา และถัดไปเป็นห้องของเทวิกา เอาละ ฉันขอบใจทุกคนมากนะ ฉันปกติดีทุกอย่าง ไม่ต้องห่วง ฉันขอโทษทุกคนด้วย ที่ผ่านมาฉันไม่รู้ตัว ทำร้ายทุกคน เดี๋ยวฉันจะอาบน้ำสักหน่อย หนูวิกา ช่วยสระผมให้ป้าอีกทีได้ไหมลูก วันนี้อากาศร้อนมาก ได้ค่ะคุณป้า วิกาพาไปนะคะ เทวิกาประคองคุณเมฆขลาเข้าห้องน้ำ เหมือนฝัน เดี๋ยวป้าชงนมสดมาให้คุณท่านกับคุณเทวิกา คุณเมกินจะรับนมสดด้วยไหม เดี๋ยวป้าทำมาเผื่อ ได้ครับป้าน้อย เร็วๆนะครับ พูดขึ้นมาผมก็หิวพอดีเลย เมคินนั่งมองเทวิกาประคองแม่ของเขาเข้าห้องน้ำไป ด้วยความรู้สึกหลากหลาย แม่เขาหายดีแล้ว หายได้ยังไง ตลอดระยะเวลาเกือบ5 ปี ที่แม่เขามีอาการคลุ้มคลั่ง แม่ยอมรับการรักษา พาไปรักษาหมอก็บอกปกติ พอกลับมาบ้านก็มีอาการเหมือนเดิม เป็นแบบนี้เรื่อยมา จนสุดท้ายหมอแนะนำว่าให้อยู่กับครอบครัวดีที่สุด เขาจ้างหมอให้มาดูแลประจำ แต่แม่เขาต่อต้านทุกอย่าง หมอจัดยาตามอาการ เขาต้องให้แม่อยู่บ้านท้ายสวนตลอด ป้าน้อยเป็นคนส่งอาหาร เขาไปเยี่ยมท่านบ้าง มีมาช่วงหลังๆ ที่เขามีปัญหากับโฉมฉาย เขาละเลยแม่ตัวเอง นึกถึงแต่เรื่องของตัวเอง กลับกลายเป็นเทวิกาที่ไปเจอแม่เขา แล้วเกิดอะไรขึ้น ที่ทำให้แม่เขาเปลี่ยนไปในทางที่ดีขนาดนี้ เมคินนึกขึ้นมาได้ หลายวันก่อนที่เขาเห็นรอยช้ำที่รอบคอตามแขนของเทวิกา เด็กนี่ต้องรับมือกับแม่เขา กี่วันกัน ถึงทำให้แม่เขาสงบลงได้ ช่างไม่กลัวอะไรเลยจริงๆ ห้องของแม่ยังเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ผมให้ป้าน้อยกับระพีขึ้นมาทำความสะอาดบ่อยๆ แม่ขอบใจมากนะลูกเมคิน รู้สึกสดชื่นมากเลย ขอบใจหนูวิกามากเลยนะลูก ดูแลป้าทุกอย่าง ไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณป้า วิกาเต็มใจค่ะ คุณป้าจะใช้ชุดไหนดีคะ ให้ป้าน้อยเลือกให้ดีไหมคะ ป้าน้อยน่าจะรู้ว่าชุดอยู่ตรงไหนบ้าง ถ้าให้วิกาเลือกมีหวัง ผ้าที่พับไว้แบบเรียบร้อย มีหวังเละเทะแน่ๆเลยค่ะ เทวิกาพาคุณเมฆรามานั่งที่โซฟาไม้ ป้าน้อยยกนมสดเข้ามาให้พอดี หญิงสาวพระไปรับถาดแก้วนมจากป้าน้อยมาถือไว้เอง ปล่อยให้ป้าน้อยดูแลคุณเมฆลา ดีเหมือนกัน น้อยรู้ว่าฉันชอบอะไรแบบไหน มาน้อย พาฉันไปที่ห้องแต่งตัวที คุณเมฆลาส่งมือให้ป้าน้อย หญิงชราสองคนพากันเดินไปที่ห้องแต่งตัวที่อยู่ถัดไป เทวิกาชอบประตูแบบนี้มากๆ สมัยนี้ไม่ค่อยได้เห็นแล้ว สมัยก่อนตามสถานีอนามัยเขาใช้กัน เป็นบานไม้ทึบที่มีเพรียงตรงกลาง ด้านล่างด้านบนปล่อยโล่ง เวลาเปิดเข้าเปิดออก ใช้มือหรือลำตัวผลักออกไป แต่ของบ้านนี้เป็นไม้แกะสลักลายไทย สวยมาก ไม่นาน หญิงชราทั้งสองคนก็ออกมาจากห้องแต่งตัว คุณเมฆลาใส่ชุดนอนผ้าฝ้ายแขนสั้น ยาวถึงตาตุ่ม หน้าตาผ่องใส ดูไม่ออกมาก่อนเลยว่า ท่านไม่สบาย คุณเมขลานั่งที่เตียงใหญ่ มองไปรอบๆห้อง ฉันขอบใจน้อยนะ ที่อุตส่าห์ดูแลห้องให้ เหมือนเดิมทุกอย่าง เสื้อผ้าไม่ขยับออกจากที่เลย ฉันจำได้ทุกอย่างนะ ว่าของของฉันอยู่ตรงไหนบ้าง แม่ขอบใจเมคินอีกครั้งนะลูก ที่ดูแลบ้านเราไว้เหมือนเดิม ครับแม่ เป็นหน้าที่ของผมอยู่แล้วครับ ป้าขอโทษหนูวิกาด้วยนะลูก ช่วงที่ป้ายังไม่รู้สึกตัว ป้าทำร้ายหนูบ่อยๆ ไม่เป็นไรเลยค่ะคุณป้า ก็คุณป้าไม่รู้ตัว ไม่ผิดหรอกค่ะ ไม่ต้องขอโทษนะคะ อีกอย่างมันก็ผ่านมาแล้ว อย่าคิดมากเลยค่ะ ป้าน้อย มานอนเป็นเพื่อนคุณแม่หน่อยนะครับ พรุ่งนี้ก็ไม่ต้องรีบตื่น เช้าเรากินกันง่ายๆ เป็นข้าวต้มเครื่องก็ได้ เผื่อป้าน้อยนอนกับแม่คุยกันแล้วตื่นสาย ขอบคุณนะคะคุณเมคิน นานหลายปีแล้วนะคะ ที่ฉันนอนคนเดียว ไม่ได้นอนเฝ้าคุณท่าน ตอนนี้ฉันได้กลับมาทำหน้าที่เดิมแล้ว ดีใจมากเลยค่ะ ไม่เอานาน้อย อย่าร้องไห้ ฉันก็มาแล้ว ต่อไปเราก็อยู่กันเหมือนเดิมแล้ว ที่ผ่านมาอย่าไปคิดอะไรมาก ผ่านมาแล้วก็ให้มันผ่านไป ฉันเองก็ผิดที่ไม่เข้มแข็ง อ่อนแอ เห็นแก่ตัว เทวิกาขยับตัว 3 ทุ่มแล้ววิกาขอตัวไปนอนก่อนนะคะ คุณป้ากับป้าน้อยจะได้คุยกัน ได้เวลาโทรหาแม่แล้วค่ะ หนูวิกา ป้าขอบใจมากนะลูก ไปพักผ่อนเถอะ หนูเหนื่อยมาหลายวันแล้ว หลับฝันดีนะลูก ขอบคุณค่ะคุณป้า วิกาไม่เหนื่อยหรอกค่ะ เต็มใจมากๆเลย ขอตัวก่อนนะคะ เมคินมองตามหลังเทวิกาไปจนประตูห้องปิดลง แน่นอน อาการของเขาไม่พ้นสายตาของคุณเมขลาและป้าน้อย แม่ครับ พรุ่งนี้แม่จะไปพบหมอที่โรงพยาบาลเอง หรือจะรอให้คุณหมอมาที่บ้านเราดีครับ พอดีคุณหมอไลน์มาบอกว่ามีผ่าตัดตอนบ่าย กลัวว่าถ้ามาหาเราแล้วจะกลับไม่ทัน ถ้าสะดวกอยากให้เราไปพบที่โรงพยาบาลเลย จะได้ตรวจละเอียดด้วยครับ ได้นะลูก งั้นพรุ่งนี้เช้าเราออกสัก8 โมงไหม กินข้าวเช้าเสร็จก็ค่อยไปกัน แม่ไม่มีปัญหา เดี๋ยวเรามาช่วยกันเลือกชุดนะน้อย เมคินกับป้าน้อยต่างก็หันมายิ้มให้กัน ทั้งสองรู้แล้วว่า คุณเมขลาคนเดิมกลับมาแล้วจริงๆ คุณเมขลาเป็นคนสวย ชอบแต่งตัว ก่อนที่แม่เขาจะป่วย ท่านเป็นคนที่ไม่ยอมแก่ ชอบแต่งตัวสวย ออกงานสังคมบ่อยๆ ถึงจะอายุมากแล้ว แต่แม่เขา ก็ยังคงทำงาน ความจำท่านดีมากๆ ตกลงตามนี้นะครับแม่ งั้นผมขอตัวไปพักผ่อนก่อน แม่กับป้าน้อยจะได้คุยกัน เจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับแม่ เมคินออกไปแล้ว ทั้งคุณเมขลา ป้าน้อย ก็ต่างพูดคุยกัน น้อย หนูเทวิกานี่เป็นใครมาจากไหน ทำไมมาทำงานกับเมคินได้ ฉัน ก็รู้แค่ว่าเธอมาสมัครงานทางคุณวิสาร เป็นคนแรกที่คุณหนูให้เซ็นสัญญาค่ะ เห็นว่ากำหนด1 ปี ครั้งแรกให้อยู่ที่บ้านไม้หลังเล็ก แต่ยังไงไม่ทราบ อยู่ๆก็ให้ย้ายขึ้นมาอยู่บนห้องฝั่งซ้าย คุณเทวิกามีน้ำใจค่ะ ขยัน ไม่เห็นแก่ได้ ไม่โลภ อยู่ของเธอเงียบๆ แต่ไม่ค่อยถูกกับคุณหนูมากนัก คุณเทวิกาเธอไม่ค่อยยอมค่ะ เถียงทุกเรื่องที่เธอเห็นว่าไม่ถูกต้อง ทำเอาคุณหนูหัวเสียบ่อยๆ เห็นว่ากำลังลำบากด้วยนะคะ เธอสวย แว่วมาว่ามีคนที่มีครอบครัวแล้วอยากได้ไปเป็นบ้านเล็ก เธอลาออกจากงาน ตอนนี้ก็ยังส่งคนไปก่อกวนที่ไร่เธอ และที่คอนโดที่แม่กับน้องเธออยู่ด้วยนะคะ คุณเทวิกาไม่ค่อยอยากออกไปทำงานข้างนอก เห็นว่าเธอไม่ค่อยชอบคนเยอะๆ ชอบอยู่เงียบๆมากกว่า ฉันก็รู้แค่นี้ละค่ะ ถ้าจะให้ละเอียด ต้องคุยกับคุณวิสาร รายนั้นรู้ทุกเรื่องค่ะ ขอบใจนะน้อย เด็กผู้หญิงคนนี้ไม่ธรรมดาเลยนะ เป็นคนดี ดีมากๆด้วย ฉันพอใจเด็กคนนี้ แต่อย่าเพิ่งพูดอะไรไป ไว้รอดูสักพักก่อน ฉันอยากตอบแทนในน้ำใจ ที่เขาดูแลฉัน พูดคุยให้กำลังใจ พูดให้กำลังใจเก่งมาก พูดจนฉันอยากกลับบ้าน อยากกลับมาใช้ชีวิตแบบปกติที่เคยเป็น อะไรทำให้ฉันเห็นแก่ตัว ไม่สงสารลูกเลย คุณท่านอย่าคิดมากเลยนะคะ แล้วก็แล้วไป คนเรามันก็มีบ้างค่ะ โชคดีที่คุณท่านยังมีโอกาสได้กลับมาอยู่อย่างปกติแบบนี้ ฉันคิดไว้แล้วค่ะว่า คุณเทวิกาต้องสงสัย ว่าเสียงใครที่ดังมาจากท้ายสวน เธอพยายามจะถามฉันค่ะ แต่คงเห็นว่าไม่ได้เรื่องแน่ๆ เธอเลยสืบเสียเอง ตอนที่เห็นรอยช้ำตามตัวของคุณเทวิกา ฉันสงสารมาก อยากบอกว่าอย่าไปหาคุณอีกเลย แต่ในใจก็คิดว่าวันข้างหน้าอาจมีอะไรดีขึ้นแน่ๆ เพราะอะไรรู้ไหมคะ ทุกคนที่มาทำงานที่นี่ กลัวมากเวลาที่ได้ยินเสียงคุณท่าน มีคุณเทวิกาคนเดียวที่ไม่กลัวอะไรเลย ขนาดเจ็บตัวก็ยังไปอีก ฉันแอบตามดูเธอตลอด เธอคงไม่รู้ตัว ฉันดีใจที่คุณเทวิกาทำให้คุณท่านได้กลับมาอยู่บ้าน กลับมาปกครองดูแลบ้านธาราธรณี ได้เป็นหลักให้คุณหนู คุณหนูเหนื่อยมาก ตั้งแต่คุณท่านไม่สบาย ฉันสงสาร แต่ก็ไม่รู้จะช่วยยังไง พอคุณเทวิกามา คุณหนูเริ่มเปลี่ยนไปบ้าง มียิ้มบ้างนิดหน่อย ไม่เครียดเหมือนสมัยก่อน แค่นี้ก็ดีมากแล้วค่ะ แสดงว่าน้อยเห็นเหมือนฉันใช่ไหม ค่ะคุณท่าน แต่ฉันว่าคุณเทวิกายังไม่รู้ตัวหรอกค่ะ เธอออกจะรำคาญคุณหนูด้วยซ้ำ แต่คุณหนูเปลี่ยนไปจริงๆ มีเหตุผลมากขึ้น ไม่ค่อยเอาแต่ใจ สมัยก่อน พวกเลขาที่มาทำงานที่นี่ อยู่ไม่ได้สักคนค่ะ ทนอารมณ์คุณหนูไม่ไหว อีกอย่างนะคะ พวกนั้นไม่ได้คิดว่ามาทำงานอย่างเดียว พอมาเห็นทรัพย์สินเงินทอง ก็อยากเป็นมากกว่าเลขา พวกนั้นเลยอยู่ไม่ได้ แต่คุณเทวิกาเธอไม่ได้สนใจตรงนั้น ทำงานเก่ง ขยัน ขอให้เงินเดือนออกตามเวลา เธอก็พอใจแล้วค่ะ ไม่มีทีท่าว่าจะอ่อยคุณหนูเลย คุณหนูซะอีก คอยตามตอแย แย่ให้เธอโมโหอยู่เรื่อย เอาให้เราก็คอยดูกันต่อไป ฉันว่าคงยาก ผู้หญิงลักษณะแบบนี้ไม่ง้อผู้ชาย และไม่ยอมง่ายๆด้วย เป็นคนที่มีเหตุผล ถ้าเขาไม่รัก เขาก็ไม่ยอม